เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าย่อตัวลงมาแล้วก็ยังมีแนวโน้มน่าจะติดลบได้นะคะ แม้ว่าวันนี้จะมีงานใหญ่ Thailand Focus คุณเอกแต่ว่ามีคนมองเหมือนกันว่าอาจจะไม่ได้เร้าใจสำหรับนักลงทุนเท่าไหร่ในภาวะเศรษฐกิจแย่แบบนี้
ครับ ก็ฝรั่งขาย
จริงคือ
<laughs> คืออย่างนี้คือปัจจัยโดยรอบตัวเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่วันนี้หุ้นบวกนะครับแต่ทุกครั้งที่บวกเนี่ยวันนี้
ค่ะ บวกเล็กน้อยเอง
5-6 จุดนะทุกครั้งที่บวกมันมักจะพอไปปลายชอบมีแรงขายอ่ะ
นั่นนะค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้ว square แล้วก็ภาพใหญ่เป็น sideway down
ค่ะ
ปัจจัยรอบข้างเราเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
ประชุมเมื่อวานครม.ผมก็หวังนะจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ
ผมไม่ค่อยเห็นมีอะไรเซอร์ไพรส์ไง
ก็เห็นมีชื่อรายชื่อข้าราชการเปลี่ยนแปลง
นะครับ <laughs> ไอ้นั้นเขาทะเลาะกัน
<laughs> อ๋อเนาะอ๋อเหรอ
เขาทะเลาะกันแต่ว่าผมอยากเห็นมาตรการว่าจะช่วยประชาชนยังไงจะทำไงคือมันก็มีหลายที่ออกมาแต่มันไม่ค่อยโดนไงเช่นเขาจะมีหลักร้อยล้านเนี่ยแต่ผมอยากเห็นภาพใหญ่ที่เราจะกระตุ้น
<laughs> ก็ ค่ะ
consumption เนี่ยกระตุ้นยังไงซึ่งยังไม่เห็นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะหรืออาจจะรอรวบเดียวแถลงมาตรการชุดใหญ่ซึ่งต้องบอกว่าต้องปังมากๆนะแล้วก็ต้องอยู่บนความคาดหวังของประชาชนแล้วตอนนี้
ครับ เมื่อไหร่ ตอนนี้เขาเก็งกันยังไงรู้ป่ะคนนี้เขาติดตามข่าวเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเขาเก็งมีอยู่2แนวทางแนวทางแรกเนี่ยยื้อไปก่อนแล้วก็รอพบวัคซีนรอเศรษฐกิจโลกฟื้นแล้วก็ค่อยปุ้งทีเดียว
อะไรคะ ค่ะ โอ้
แนวทางที่2ก็คือ ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปแล้วค่อยม้วนเดียวเหมือนที่คุณนินาบอกแต่ทั้ง2แนวทางคุณต้องยอมรับนะคุณนินาถ้าเป็นคนตัวใหญ่เขารอได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่คนตัวเล็กผมไม่มั่นใจครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะคะทำให้วันนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยต้องรอดูกันยาวๆจะเป็นอย่างไรส่วน DW เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วกันค่ะ DW การซื้อขายเป็น HANA นะคะ 1342011A นะคะ139 ล้านหุ้นค่ะก็เป็นเรื่องของอานิสงส์เรื่องของอุปกรณ์ IT ต่างๆนะคะแล้วก็คาดการณ์การเติบโตของรายได้ในช่วงที่ไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาส 3 ด้วยขณะที่มิ้นท์นะคะตอบรับค่ะเรื่องของการขยายสิทธิ์เราไปเที่ยวด้วยกันความจริงก็ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะมิ้นท์แล้วก็รวมไปถึง
ครับ ยังลงแอปไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> คุณเอกบอกว่าใช้ยากมากนะคะสำหรับเราไปเที่ยวด้วยกัน
ใช้ยากแต่ไม่ถึงขนาดยากมากแต่มันยากไปนิดนึง
ขั้นตอนเยอะนะคะ
ขั้นตอนเยอะไปนิดนึง
ค่ะสำหรับไมเนอร์นะคะ 1342011A นะคะ126 ล้านหุ้นค่ะส่วนหุ้นทำเงินวันนี้ในภาวะที่วันนี้ความจริงมันน่าจะมีเรื่องของตัวนโยบายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปพูดในงาน Thailand Focus
ครับ ครับ
น่าจะพูดถึงภาพ ว่าตลาดหุ้นมันจะมีแนวโน้มอย่างไรเศรษฐกิจจะเข้าไปช่วยหนุนอย่างไรบ้างหรือใช้ประโยชน์จากตลาดหุ้นอย่างไรซึ่ง
ท่านจะพูดเหรอ
พูดค่ะวันนี้ท่านจะไปกับปาฐกถา
อ๋อพูดเกี่ยวกับเรื่องตลาดทุนเลยใช่ไหม
ตลาดทุนน่าจะมีเรื่องเศรษฐกิจด้วยแหละเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคืองานเนี้ย
อ๋อ แต่ท่านมาจากสายกฎหมายนะ
แต่เขาก็คุกคีเรื่องการเงินเรื่องของเศรษฐกิจแต่ก็ต้องบอกว่าคือเป็นการเปิดตัวสู่สายตาบรรดาผู้จัดการกองทุนครั้งแรก
อ๋อครับครับครับ ครับ
ต่างชาติครั้งแรกมีความหวังไหมคะว่าดัชนีหุ้นไทยจะขึ้นเพราะเขาบอกว่า Thailand Focus 9 ครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2011 ดัชนีมักจะขึ้นใน 2 สัปดาห์แรกนะคะประมาณ 0.9% เป็นไปได้ประมาณ
ครับ
67% ขนาดเดียวกันนะคะมีเงินต่างชาติน่าจะเข้ามาซื้อสุทธินะคะอยู่ที่
ครับ
114 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 3,700 ล้านบาท เป็นไปได้ไหมในปีนี้
ครับ คุณเมื่อกี้คุณบอกว่าค่าความเป็นไปได้เท่าไหร่นะ
67%
คุณเคยทำ SPSS สมัยเรียนปริญญาโทไหม
ค่ะ
เขาคิดว่าเท่าไหร่มันถือว่ามันมีนัยสำคัญคุณจำได้ไหมสมัยคุณเรียนเท่าไหร่
จำได้ค่ะ ดังนั้น50ป่ะต้อง
80
โอ้80เลยเหรอคะตอนนั้น50ก็ได้แล้วนะ
เหรอเพราะฉะนั้น67คุณก็คิดเอาเองกันแล้วกันว่ามันมีความแม่นขนาดไหนแต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นกันเนี่ยในตัวกรอบของการเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
SET Index เดี๋ยวไปดูกราฟเลยครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ย พบว่า SET Index ก็เป็นลักษณะของ sideway ครับพอเป็นลักษณะของ sideway กรอบบนยังอยู่ที่เดิมครับท่านนักทุนท่านผู้ชมครับ1330หรือก็ไม่เกิน1340อยู่แถวเนี้ยนะครับแล้วถ้าจะลงนะครับมันลงได้ถึง 1,300 ผมก็เลยคิดว่าคงไม่ไปวันนี้ฝากหุ้นตัวหนึ่งครับคุณนินาครับผมฝากหุ้นศรีสวัสดิ์ไฟแนนซ์นะครับถามว่าทำไมฝากศรีสวัสดิ์ไฟแนนซ์ทั้งๆมีปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องสถาบันการเงินในระยะสั้น
ค่ะ อืม อืมค่ะ
คือผมมองว่าอย่างศรีสวัสดิ์เนี่ยเขาพยายามฉีกตัวเองในเรื่องของการโดน pressure กดดันมาและตัวศรีสวัสดิ์ไฟแนนซ์อาจจะได้ รับอานิสงส์ในแง่บวกราคาปัจจุบันอยู่29 บาทครับน่าสนใจครับถ้าไม่ต่ำกว่า 28.50 โอกาสที่ศรีสวัสดิ์ไฟแนนซ์หรือ BFIT เดิมเนี่ยนะครับจะวิ่งประมาณ34 บาทมีความเป็นไปได้ครับ